สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกาะกระแสแหลข่าวกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางช่องของเราเนี่ยมีข่าวอัปเดตของนางร้ายหน้าสวยนะคะ คุณหนิงปณิตามาให้เพื่อนๆฟังกัน ซึ่งในตอนนี้โซเชียลเนี่ยมีกระแสนะคะ คลิปหลุดนะคะ ภาพของคุณจินนะคะ สามีคุณหนิงแล้วก็สาวสวยสับชั้นหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นัก ซึ่งมีแฟนคลับของคุณหนิงนะคะ แล้วก็คนที่อยู่บริเวณสนามบินฮ่องกงนะ ถ่ายมาได้นะคะ เป็นภาพของคุณจินนะคะ แล้วก็สาวสวยท่านหนึ่งเดินตามกันนะ อยู่ที่สนามบิน ก็คุณจินเป็นคนลากกระเป๋าให้ทั้งสองใบนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยมีลักษณะผมยาวสวยสับเลยแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเสียดายที่กล้องของที่คนที่ถ่ายมาเนี่ยก็ไม่ชัดเลยทีเดียว จนทำให้ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหน้าตายังไงนะคะ เพราะว่ากล้องค่อนข้างจะเบลอนิดนึง ส่วนผู้ชายเนี่ยก็คล้ายสามีของคุณหนิงมากๆเลย แล้วก็ฟังจากคอมเมนต์เนาะที่ทางโซเชียลนะคะ มีการโต้ตอบกับคุณหนิงปณิตานะคะ ในคอมเมนต์เนี่ยรวมถึงน้องสาวของคุณหนิงด้วยเนี่ย ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะชัวร์นะคะว่าสถานะขาเตียงของทั้งคู่เนี่ยกำลังมีปัญหานะคะ ในคอมเมนต์เนี่ยก็มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะ ทั้งในฝั่งของเพื่อนของคุณหนิงเองนะคะ ที่ก็พูดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะชี้ได้เลยว่าเขาเนี่ยขึ้นไฟล์บินเท่าไหร่นะคะ ที่นั่งตรงไหนเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ส่วนคุณหนิงเองเนี่ยก็มีการโพสต์โต้ตอบนะคะว่าจริงๆเขาไปแบบดีลธุรกิจกันนะคะ แล้วก็เป็นความบังเอิญที่เอเจนซี่เนี่ยก็จองที่นั่งให้กับคนละไฟล์กันหมดเลยนะคะ ส่วนน้องสาวของคุณหนิงเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีการโพสต์นะคะ ในข้อความในคอมเมนต์ของคุณจินเนี่ยไปว่าก็ทำอะไรให้เกรงใจลูกบ้างเนาะ ถึงจะไม่เกรงใจเมียก็ตามนะคะ ก็ขอให้เกรงใจลูกบ้าง แล้วก็โพสต์ในทำนองว่ากลัวบาปบุญคุณโทษบ้างนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้เป็นที่จับตานะคะ ในกระแสสื่อโซเชียลที่ผ่านมาไม่ถึงวันนี้เลยที่มีภาพคลิปหลุดออกมา ยังไงนะคะ ทางช่องของเราเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณหนิงด้วยนะคะ ให้ผ่านช่วงเวลาที่แสนคลุมเครือนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วก็เราจะมีแบบข่าวอัปเดตนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นอะไรกันนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่องเราจะนำมาเสนอให้ชมกันนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะ